สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะไปดู เครื่องปั้นดินเผานะครับจากแหล่งผลิตเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าหม้อแอ่งน้ำนะครับหม้อแอ่งน้ำครับพี่น้องนะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษากลางเขาจะเรียกว่า หม้อดินนะครับหม้อดินก็มีลวดลายต่างๆที่สวยงามนะครับเมื่อกี้อยู่คู่กันกับกระบวยนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านหรือว่าน้องๆหนูๆที่เกิดใหม่จะไม่รู้จักกระบวยนะก็กระบวยก็ทำมาจากกะลามะพร้าวนะครับแล้วก็เอาไม้นะครับเจาะรูเอาไม้สอดใส่นะครับเป็นที่ตักน้ำนั่นเองนะครับทุกท่านตักน้ำดื่มเรานี่แหละนะครับทุกท่านนะ วันนี้ที่เรามาก็คือผมจะมาซื้อนะครับเตาเตาที่ว่านี้ก็คือนะครับเตาซุปเปอร์มหาเศรษฐีนั่นเองนะครับเตาที่จะใช้ดังฟืนดังถ่านนะครับจุดไฟด้วยฟืนด้วยถ่านของเรานี่แหละใช้ในการหุงต้มนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับอันนี้นะครับเป็นลิ้นเตานะครับก็เรียกว่าลิ้นเตานะครับก็มีแยกขายเหมือนกันนะ ทีนี้นะครับจุดที่ผมได้พาเพื่อนๆไปจุดนี้นะครับก็คือนะครับถนน เจ้าเสด็จนะครับชื่อถนนก็คือถนนเจ้าเสด็จเป็นถนนที่ลัดระหว่างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรลัดไปอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนั่นเองนะครับทุกท่านซึ่งร้านที่ผมเข้ามาซื้อเตาในวันนี้เป็นร้านของแม่พร้อมวงคำจันทร์นะครับก็มีเบอร์โทรให้ตามนี้เลยนะครับทุกท่าน ซึ่งนะครับภายในร้านนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นนะครับงานหัตถกรรมงานฝีมือนะครับของชาวบ้านเองนะครับหรือว่าที่ร้านก็ทำขึ้นมาเองนะครับสำหรับเตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาหรือว่าหม้อดินนะครับ และก็อีกหลายๆอย่างนะครับที่มีอยู่ภายในร้านตรงนี้นะครับก็นะครับสร้างสรรค์ ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาด้วยฝีมือนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านเรานี่แหละนะครับนี่นะครับสิ่งที่เขาทำขึ้นมานะครับก็ทำมาจากดินนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นดินธรรมดาทั่วไปจะทำได้นะดินพวกนี้เขาก็ไปหาซื้อมาเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ เวลาที่เขาได้ดินมาแล้วก็จะต้องมีการมีอ่าเขาเรียกว่ามีการบ่มดินนะครับแช่ดินนะครับปั้นดินอัดดินนะครับแล้วก็นำมาขึ้นรูปแล้วครับพอขึ้นรูปแล้วนะครับก็นำไปตากแดดแล้วก็มาทำเป็นสวดทรงองค์เอวนะครับอีกต่างหากอันนี้น่าจะเป็นนะครับหม้อดินนะครับน่าจะเป็นหม้อดินนะเท่าที่ดูจากโครงสร้างแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นเตานะครับทุกท่านหรือว่าจะอาจจะเป็นเตาอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ชัดนะครับแต่นี่ก็คือนะครับโครงสร้างที่ได้ปั้นขึ้นมานะครับเบื้องต้นนะครับทุกท่านนะ หลังจากที่นะครับได้ปั้นขึ้นรูปอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีการนำไปเผาไฟนะครับ โดยนะครับเขาจะมีเตาเผานะครับ เผาอบด้วยความร้อนที่สูงนะครับ เพื่อให้นะครับดินพวกนี้มันแข็งตัวทนทานต่อความร้อน ถ้าเป็นหม้อดินเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นหม้อดินอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นี่หม้อดินเนี่ยเขาจะเอาใส่น้ำแล้วก็ตั้งไว้ใต้ร่มไม้นะครับ เอาไว้ดื่มกินเนี่ยตัวที่ผมถือนี่ก็คือกระบวยนั่นเองนะครับ ไว้ตักน้ำดื่มนะ ซึ่งหม้อดินแบบนี้ถ้าเราไปใส่น้ำตั้งไว้นะครับ เวลาหน้าร้อนเนี่ยนะครับ น้ำจะเย็นมากๆเลยนะครับ น้ำจะเย็นนะ น้ำจะเย็นโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเย็นเท่ากันกับน้ำแข็งนะครับ ก็คือนะครับ น้ำมันไม่ร้อนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นนะครับหม้อดินนะครับ ที่ได้ปั้นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อดินนะครับ จากหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเรานั่นเองนะครับ ทุกท่านนะ อันนี้นะครับ ลิ้นเตานะครับ ลิ้นเตาเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่แต่ภายในเตา ที่เราใช้ในการจุดไฟนี่แหละนะครับ ทุกท่าน เตาที่เห็นเป็นสีเหลืองๆแดงๆกลุ่มนี้นะครับ ที่ที่เป็นเหลืองๆแดงๆอันนี้ก็คือหัตถกรรมพื้นบ้านเช่นเดียวกันนะครับ ก็ปั้นเอานะครับ ปั้นแล้วก็นำไปเผาไฟเช่นเดียวกันนะครับ ทุกท่านนี่นะครับ มันจะออกมาเป็นสีนี้เลยนะครับ ไม่ได้ย้อมสีแต่อย่างใดนะไอ้แดงๆเนี่ยนะครับ แดงสีอิฐเนี่ยนะครับอ่าไม่ได้ย้อมสีนะครับ ทุกท่านนี่นะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ มีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับอ่าจากแต่ก่อนนะครับ เป็นหม้อปั้นดินเผาเฉยๆหลังๆมานะครับ ปั้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็นำมานะครับ ใส่อ่าเขาจะเรียกว่าอะไรล่ะ เขาจะเรียกว่าใส่โครงเหล็กนะครับ ให้ดูดีขึ้นแล้วก็ให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ทุกท่านนี่นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ มีหม้อซุกงซุกี้อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ หม้ออ่าที่เขาใช้กินจิ้มจุ่มนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ทุกท่านนี่นะครับ เมื่อเราพูดถึงเตานะครับนี่นะครับ มันจะมีหลายแบบหลายขนาดนะครับ มีหลายไซส์นะครับ ให้เราเลือกสรรได้นะครับ ทุกท่านนะครับ นี่ก็คือนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ทุกท่านนะ ก็วันนี้นะครับก็ผมก็มาซื้อเลือกซื้อเตานี่แหละนะครับ ทุกท่านก็มาเลือกซื้อเตาเพราะว่านะครับ ผมจะทำบุญบ้านนะครับทำบุญบ้านรับบาตรรับอ่า อ่าเรียกว่านิมนต์พระมาฉันเช้าว่างั้นนะครับ ก็เลยเข้าไปซื้อเตานะครับนี่นะครับ เป็นเบอร์โทรที่สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ถ้าสั่งเยอะนะครับ ก็จะเป็นราคาส่งให้นะครับ ทุกท่านก็สามารถโทรไปสั่งซื้อสั่งจองกันได้นะครับ ทุกท่านนะพิกัดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ อยู่ที่บ้านน้ำคำน้อย ถนน นะครับทางหลวงเจ้าเสด็จนะครับ ชื่อถนนก็คือทางหลวงเจ้าเสด็จเป็นถนนที่ลัดเลาะระหว่างอำเภอเมืองยโสธรลัดไปที่อำเภอกุดชุมนั่นเองนะครับ ทุกท่านนี่นะครับ เตาก็มีหลายขนาดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับ ผมก็นะครับพยายามกางมือให้เพื่อนๆดูนี่แหละนะครับ มันมีหลายไซส์มากๆเลยนะครับสำหรับต้มยำทำแกงนะครับจะเป็นหม้อซุกี้จะเป็นหม้ออ่าจะเป็นเตาซุกี้จะเป็นเตาจิ้มจุ่มก็นะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ทุกท่านนะนี่นะครับ เห็นไหมนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดมีหลายสวดทรงองค์เอวนะครับนี่อันนี้จะเป็นหม้อปั้นขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นเตาปูนนะครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นหม้ออบข้องนะครับ กระถางต้นไม้ก็ยังมีนะครับ และนี่เลยนะครับ แอ่งน้ำนะครับ หรือว่าหม้อดินนั่นเองนะครับสำหรับใช้ใส่น้ำดื่มนะครับ โอ้มีไหมีพระอบด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเตาที่ผมได้ซื้อมาใช้ในงานนะครับ ทุกท่านผมซื้อมา สองสาม สวดทรงนะครับ วันที่ไปซื้อนะครับญาติๆก็ฝากซื้อกันเยอะเลยนะครับ ทุกท่านนะก็นะครับใช้งานดีไฟแรงนะครับ ไม่เปลืองถ่านนะครับ ทุกท่านนะ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ ทุกท่านเวลาที่ทุกท่านซื้อเตาในลักษณะไม่ว่าจะเป็นเตาปูนเตาปั้นนะครับ เวลาที่ซื้อมาใช้นะครับ แรกๆอย่าเพิ่งปล่อยไฟแรงนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยไฟแรงนะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไฟแรงเกินไปนะครับ เตามันยังไม่เข้าที่นะครับ เตามันจะแตกเตามันจะร้าวนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราใช้งานช่วงแรกๆนะครับ อย่าใส่ถ่านเยอะนะครับ ใส่น้อยๆนะครับ อย่าให้มันร้อนมากนะครับ ถ้าร้อนมากนะครับ ร้อนจัดๆเนี่ยเตามันจะแตกได้และที่สำคัญเตาพวกนี้อย่าให้โดนน้ำเป็นอันขาดนะครับ พยายามเก็บในที่ร่มนะครับ ทุกท่านนะครับเอานะครับ ในคลิปนี้ก็นะครับนำความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ที่เราไปจะเป็นแหล่งผลิตเลยนะครับ ทุกท่านนะ ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ แต่ผมแนะนำร้านนี้นะครับอ่ะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ